สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูมาชม วันนี้ก็จะมาให้ดูไอ้จุดการต่อ หม้อแปลงรุ่นห้าศูนย์หนึ่งหกเป็นรุ่นสิบหกปุ่ม พอดี เอฟ ซี ทางจังหวัดจันทบุรีส่งมาให้แก้ ว่ามันใช้งานมันเอาไม่ค่อยอยู่ ตอนนี้ก็แก้ให้แล้ว พอแก้ เดี๋ยวเปลี่ยน ตัวนี้ออก บริเวณตัวนี้เรียก ขาปลา แต่ตามจริงตัวนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนซีเมล่าออกใหม่ แล้วก็เดินจุดสายสวิตช์ให้ใหม่ คือเดิมที สายแดงมันจะอยู่ตรงนี้ แล้วสายเส้นเล็กจะมาอยู่ตรงนี้ สายสายไฟบวกเนี่ยสายแดงเนี่ยอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงขาลอย แล้วสายเส้นเล็ก จะอยู่ตรง <coughs> หม้อแปลง ผมก็เลยทำการกลับเลย เอาสายบวกลงเข้าที่หม้อแปลงลงที่โครงขาสี่เนี่ย แล้วก็สายเส้นเล็กมาใส่ตรงนี้ แล้วสายสวิตช์ข้างหนึ่งก็ลงที่ ไฟบวก อีกข้างหนึ่งก็ลงมาตรงขาลอยตรงนี้แค่นี้แหละ แก้ง่ายๆ แบบไม่ใส่ดีเลย์นะเดี๋ยวจะให้ดู สวิตช์นี่สวิตช์เข้ามาไง อันนี้ไฟสูง หลังจากแก้แล้วไฟสูง อ่าเนี่ยไฟต่ำร้อยสามสิบ เสียงต่างเก่า ไฟสูง ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ แล้วสวิตช์เดี๋ยวจะเอาจุ่มน้ำให้ดู นี่ สวิตช์จุ่มน้ำเครื่องไม่เดินนะนี่ ดูเข็มเข็มมิเตอร์เดี๋ยวเอาไอ้นี่ออกก่อน เอาหลอดไฟออก หลอดไฟออกครับดู ถ้าจุ่มน้ำถ้าเครื่องมันเดินสวิตช์ มิเตอร์มันต้องขึ้นนี่จุ่มน้ำไม่เป็นไรสามารถจุ่มน้ำได้ แต่ถ้ากด นะ โวลต์ลอยไฟสูงนี่ฟาดไปสามร้อยเลย นี่แหละจุดปัญหาที่มันร้อน แต่ก็ แก้ได้เต็มที่ก็ประมาณนี้แหละ ไฟต่ำอยู่ที่สองร้อยกว่า นั่นแหละแก้ได้เต็มที่ประมาณนี้ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็ต้องเปลี่ยนหม้อแปลงแก้หม้อแปลงใหม่ประมาณนี้นะ คิดว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆก็พาลองปรับปรุงดู เพราะอะไรทำไมผมถึงค่อย กลับสายตัวนี้แก้สายตัวนี้ เพราะปกติไฟบวกอ่ะมันจะวิ่งวิ่งไปตามสายสวิตช์ แล้วค่อยวกกลับมามาป้อนเข้า เครื่อง ป้อนเข้าทรานซิสเตอร์ ดังนั้น สายตัวนี้ ลอยเข้า เอาสองเส้นเนี่ย เส้นหนึ่งใหญ่เส้นหนึ่งเล็กเห็นไหม มันไม่เสถียรในการเดินกระแส เส้นนี้ใหญ่เส้นนี้เล็ก นั่นแหละการเดินกระแสมันเลยไม่เสถียร มันก็เลยทำให้ประสิทธิภาพมันไม่สมบูรณ์ ดังนั้นผมก็เลยเอาไฟบวกเนี่ย ยิงเข้าทรานซิสเตอร์ อีกข้างหนึ่งก็ยิงเข้าหม้อแปลง แล้วเอาสวิตช์เนี่ยมาคุมวงจรไดถ้าวงจรไดไม่ทำงาน มันก็ไม่ทำงานนั่นแหละใช้หลักการง่ายๆ แต่ถ้าบางคนใช้ ไม่รู้จุดมันอะ ให้เราลองเอาสวิตช์เนี่ยจุ่มน้ำอย่างเงี้ยดู ว่าไฟมันเดินไหมถ้าสวิตช์จุ่มน้ำแล้วไฟเดินนั่นแหละคือจุดอันตราย นั่นแหละเอาง่ายๆแบบนี้ไม่ต้องไปใช้หลักการอะไรมากมาย อ่ะขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมสวัสดี